นี่คือภาพบรรยากาศของ ขุนพลกิเลนผยองของเราเมื่อเดินทางมาถึงสนาม TOT Stadium นะครับเพื่อลงทำศึกฟุตบอลโตโยต้าลีกครับรอบ8ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 กับทีม TOT SC นะครับนัดแรกทั้งคู่เจอกันมาแล้วที่สนาม SCG Stadium ผลปรากฏว่ากิเลนผยองของเราพ่ายแพ้ให้กับทีม TOT ไป1-2 นั่นคือสถิติการแพ้ครั้งแรกของฤดูกาลนี้ในทุกๆถ้วยครับ นัดนี้นะครับขุนพลกิเลนผยองมีโจทย์ง่ายๆคือต้อง ยิงชนะทีมเจ้าบ้านให้ได้2-0หรือถ้าเจ้าบ้านยิงไม่ได้1ลูกก็ต้องยิงกลับเป็น3-1หรือ3-2ครับ ถึงแม้ว่าความยากของเกมนี้จะมีอยู่พอสมควรแต่ว่ากองเชียร์กิเลนผยองนั้นก็ยังคง มีความเชื่อมั่นนะครับว่าพวกเขาจะทำได้สำเร็จ ช่วงนี้ฟุตบอลต้องบอกว่าเตะถี่จริงๆเลยนะครับหลังจากจบเกมกลางสัปดาห์ฟุตบอลโตโยต้าลีกครับนี้แล้ววันเสาร์นะฮะก็จะทำศึกสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกกับทีมโอสถสภา M150 สระบุรีนะครับ ก็เป็นงานหนักของกุนซือยอกก้าในการที่จะเลือกใช้ผู้เล่นของเขานะฮะในแต่ละเกมแต่ละถ้วย นะฮะกองเชียร์กิเลนผยองยังคงน่ารักครับมารอให้กำลังใจนักเตะถึงหน้าปากทางเข้าห้องพักนักกีฬา ในส่วนของกองเชียร์กิเลนผยองนั้นนะครับทั้งเจ้าบ้าน TOT SC นะก็ให้โควต้ามา 1,200 คนนะครับ ก็เรียกว่าการจำหน่ายตั๋ว 1,200 ใบเนี่ย หมดไปอย่างรวดเร็วเลยแหละครับ แต่ทางเจ้าบ้านก็ยังใจดีนะครับมีเพิ่มตั๋วขึ้นมาให้อีกประมาณ300 ใบด้วยกัน ก็ทำให้ค่อนข้างที่จะพอเพียงอยู่เช่นกันนะครับสำหรับฟุตบอลกลางสัปดาห์แบบนี้ มาดูตัวผู้เล่นของทีมกิเลนผยองครับ ดัสกรทองเหลาเป็นกัปตันทีมอมรินทร์ยาวดำเป็นผู้รักษาประตูเอดิวันโด วิรุธกาเหยมมาริโอยูรอฟสกี้ลีควานชอนเปาโลแลงเจลพิชพงษ์เฉยฉิวอาทิตย์ดาวสว่าง เปียพลบันเทาและธีรศิลป์แดงดาครับ มาในชุดเก่งเลยล่ะครับ แดงดำส่วนทางเจ้าบ้าน TOT SC เนี่ยก็ชุดเก่งเช่นกัน สีฟ้า ถุงเท้าขาวครับ ก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนะครับนักเตะทั้ง2ทีมแล้วก็บรรดากองเชียร์ก็ยืนไว้อาลัยให้กับการจากไปของโค้ชพงษ์นะครับ กุนซือของทีมกระบี่ FC อดีตก็เคยเป็นพนักงานของทีม TOC SC นี่แหละครับกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดเริ่มเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับมีโจทย์ยากๆอยู่คือต้องทำ2ประตูในเกมนี้เปาโลไหลให้มาริโอตวัดกลับมาพิชิตพงษ์ทำชิ่งกับเปาโลลองกดด้วยซ้ายฉลับลูกทะลักไปถึงเอดิวันโดกดอีกครั้งหนึ่งวีระเกิดพุทธายังคงเซฟไว้ได้ครับแม่ ก็เรียกว่าทักทายตั้งแต่วินาทีแรกๆอ่ะยังได้อยู่นะครับเอ็ดดี้ให้กับวีรุธกายเหยียมโยนเข้ามาและลูก มันไม่เป็นใจให้ทั้งเปาโลแล้วก็มาริโอนี่ครับเอดิวันโดเปิดเข้ามาพิชิตพงษ์เฉยฉิวมงไม่ถึงลูกยังอยู่ที่ธีรศิลป์ ตากกลับมาอีกครั้งหนึ่งต้องมงสกัดออกไปอย่างอุตลุดแล้วครับแผงหลังของทีม TOT SC เอ็ดดี้เอดิวันโด ทำชิ่งกับธีรศิลป์ไหลให้พิชิตพงศ์กลับมาถึงดัสกรลองกดดู ยังจูนเรดาร์ไม่ได้ครับ พื้นสนามค่อนข้างที่จะแฉะนะครับ เปาโล ล็อกหนึ่งจังหวะแล้วลองกดเสาแรกวีระเกิดพุทธายังยืนอยู่ตรงนั้น อาทิตย์ดาวสว่างเปิดไปฝั่งซ้ายให้เปาโลดึงบอลลงได้สวย กระชากหลบมาหนึ่งจังหวะก่อนจะให้พิชิตพงศ์โอ้โหพยายามจะข้ามหลอกครับแม่แต่ธีรศิลป์ไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะฮะทีเองลูกตั้งเตะ เกือบเข้าหัวเพื่อร่วมทีมเช่นกันมาริโอต้องโยนไปวีระปัดออกมาธีรศิลป์ซ้ำแต่แผงหลังของทีม TOT นะฮะยืนอยู่ในแดนตัวเอง 8-9 คนเลยล่ะครับ มาริโอพยายามจะจ่ายให้เปาโลลูกนี้จ่ายไปโดนแขนของผู้เล่น TOT นะฮะได้ลูกตั้งเตะลูกฟรีคิกระยะอันตราย มาริโอยูรอฟสกี้รับหน้าที่เป็นเพชฌฆาตในการปั่นด้วยสายไสโป้งเบียดสามเหลี่ยมเข้าไปครับมาแล้วครับหนึ่งลูกที่ต้องการสำหรับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดและก็เป็นมาริโอยูรอฟสกี้ครับระยะถนัด ระยะ ทางปืนของเขาเลยแหละครับ นี่มาดูภาพช้าครับ มองเหลี่ยมแล้วนะครับว่าจะปั่นไปเสาไหน แล้วก็วิ่งมาปั่นด้วยไซโป้งครับนี่ฮะแล้วมันเบียดเสาเข้าไปสวยงามมากๆครับ ลูกแรกมาเร็วแบบนี้นะฮะมีลุ้นครับ ก็เรียกว่ากองเชียร์กิเลนผยองเริ่มมีกำลังใจกันขึ้นมาแล้วครับสกอร์ที่ต้องเอา2ลูกนะเริ่มจะมีความหวัง เพราะลูกแรกมาแล้วล่ะครับ แต่คุณผู้ชมครับดีใจเพียงแค่3นาทีเท่านั้นนะฮะนี่ครับ TOT SC ก็มาตามตีเสมอได้จากความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆของผู้เล่น SCG เมืองทองยูไนเต็ดนี่แหละครับเป็นพาอูโนวิสนะฮะโอ้ยืนโหม่งโล่งๆครับ เนี่ย จากลูกเปิดของประกิตดีพร้อมครับ แล้วแกโหม่งไปเสาสองโหม่งดีจริงๆฮะ ทีนี้โจทย์ของทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดก็ยากเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะกลับมาเสมอกัน1-1ต้องยิงอีกถึง2ลูกด้วยกันถ้าจะเข้ารอบต้อง ยิงให้ได้ 3-1 ครับ เริ่มครึ่งหลังครับ ด้วยความผิดพลาดนะครับ ในบางจังหวะนะฮะนี่ฮะเป็น TOT ที่พลิก ขึ้นมานำทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดเป็น2-1จาก พาอูโนวิสคนเดิมครับแม่พยายามจะทำเกมรุกนะฮะแล้วก็เจอลูกสวนกลับเข้าไป อย่างว่านะครับฟุตบอลต้องการประตูนะครับก็ทำให้ต้องดันเกม บุกนะฮะ และความผิดพลาดก็จะเกิดขึ้นอย่างที่เห็นแต่ว่าไม่ย่อท้อครับยังไงก็ต้องยิงให้ได้3ลูกอยู่เช่นเคย ธีรศิลป์ลองกดดูปาดหน้าประตูไปมีลุ้นครับ ลีทำฟาวล์โอ้โหแล้วคาวามุระกัปตันทีมเล่นเร็วเลยทันทีครับปกิตไหลมาอุ้ยหลุดมาน่ากลัวครับเป็นพาอุโนวิชนะฮะแล้วนี่ฮะนักเตะจากเซอร์เบียยกบอลชิปชนเสาหูโชคดีมากๆแม่ชนคานนะครับ โอ้โหที่ไม่เสียลูกที่3นะฮะ ไม่งั้นงานหนักของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดแน่นอนฮะเอ็ดดี้เอดิวันโดกระชากไปสู่เส้นหลังตวัดกลับเข้ามา แม่พิชิตพงษ์เข้าชาร์จไม่ทันนะครับมาลุ้นอีกครั้งหนึ่งมาริโอตากไปให้เปาโลถูกทำฟาวล์ระยะอันตรายครับ ดัสกรทองเหลาลองปั่นดูปั่นหลอกๆนะฮะ ไอเดียดีแล้วนะครับแต่ยิงไม่เข้า หลังจากนั้นยอกก้านะครับก็แก้เกมเอาไอดีวันโดออกแล้วก็เอาดาโนเซกาลงมาเล่นแทนครับ เกมดีขึ้นทันตาเห็นครับดาโนไหลมาให้ธีรศิลป์ตวัดยิงเร็วนะฮะวีระเกิดพุทธายังคง super save ไว้ได้ และธีรศิลป์หลุดมาทางฝั่งซ้ายครับโยกหลบหนึ่งจังหวะมีโอกาสได้เปิดแล้วล่ะครับเปิดเข้าไปเปาโลอยู่ตรงนั้นโหม่งย้อนสอน ตามมาแล้วล่ะครับ2-2สำหรับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับแม่อีกลูกเดียวเท่านั้นครับ นี่ก็เป็นลูกที่ 7 ในฤดูกาลนี้ของ ศูนย์หน้าบราซิเลียนคนนี้นะครับย้ายมาเลขที่ 2 แต่ยิงประตูอย่างสม่ำเสมอแต่จังหวะนี้ต้องชมการเปิดของธีรศิลป์แดงดาด้วย เนี่ยโอ้โหวิ่งมาหม่งเสาสองลูกหัวเนี่ยถนัดจริงๆเลยละครับสำหรับเปาโลแลงเกล เอาละครับกองเชียร์ SCG เมืองทองยูไนเต็ดมีลุ้นนะครับ อีกแค่ลูกเดียวเท่านั้นกดประตูทีมเยือนก็จะพาให้กิเลนผยองผ่านเข้าไปในรอบต่อไปได้นะครับ
โกลของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดได้แก่ศูนย์หน้าหมายเลข9ครับเปาโลแอนโช
พยายามบุกต่อครับเปาโลเปิดไปดาโน่หม่งชงมาให้มาริโอทำชิ่งกับธีรศิลป์แล้วลองปั่นดูแกปั่นไปไหนเนี่ย แม่ ตั้งใจมากเกินไปครับ ปิยพลทำชิ่งกับดาโน่ แม่ยังครองบอลไว้ได้ครับพยายามจะหาเพื่อนมาเติมแล้วก็ไหลให้ปิยพลครอสเข้ามาเปาโลโอ้โหคนเดียวโล่งๆแม่กดไม่ลงครับคุณผู้ชม
สโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดขอเปลี่ยน
เกือบได้ประตูขึ้นนำหลังจากนั้นยอกก้าก็เอาดัสกรทองเหลาออกแล้วก็เปลี่ยนเอกภูมิโมทารุ่งโรจน์ลงมาเล่นแทนเอกภูมิโมทารุ่งโรจน์ทางฝั่งซ้ายครับแม่ พยายามไปแล้วพลิกกลับหนึ่งจังหวะ ตวัดกลับไปแล้วก็ถึงดาโนเซียก้าแม่แต่เหมือนจะเป็นลูกล้ำหน้าไปก่อนครับ
หน้าวีรวุฒิกาเหออก
แก้เกมอีกครั้งครับมงคลดำนวด ลงมาแทนวิรุธกาเหยมโอ้โหแล้วชกมาไม่ดีมาริโอปั่นไปชนคานเต็มๆแม่ฟุตบอลครองเกมเหนือกว่าบุกมากกว่าแต่ขาดตรงดวงนี่แหละครับ โอ้โหทำยังไงก็ไม่ได้ประตูอ้าวช้าผู้รักษาประตูยิงซ้ำเข้าไปก็ไม่น่าได้แล้วล่ะครับ <laughs> มาริโออีกครั้งหนึ่งโยนมาให้ปิยพลบรรเทาหม่งย้อยๆโอ้โห วีระเกิดพุทธา วันนี้ผีเข้าอีกหนึ่งวันครับซูเปอร์เซฟอุตลุด ลูกตั้งเตะครับอ้าวชลักมาถึงอาทิตย์ อาทิตย์ก็ไม่ใช่กองหน้ามืออาชีพด้วยนะครับแปลแบบกองหลังจริงๆแปลออกหลังไปไกลเลยครับมาริโอโยนเข้ามาวีระต้องชกออกมาอีกครั้งหนึ่งทีนี้ไม่ทันแล้วล่ะครับจบเกมการแข่งขันนะครับ ก็เสมอกันไปสุดมัน2-2ครับแต่รวม2นัดแล้ว TOTSC ประตูได้เสียดีกว่าก็ผ่านเข้าไปเล่นในรอบต่อไปเจอกับทีมราชบุรีมิตรผล ก็อวยพรให้กับทีม TOT SC ไปถึงแชมป์ให้ได้นะครับส่วน SCG เมืองทองยูไนเต็ดทุกคนทำเต็มที่กันแล้วนะครับสำหรับเกมเมื่อวานที่ผ่านมาต้องขอบคุณกองเชียร์ที่น่ารักทุกคนที่แสดงพลังกันอย่างเต็มที่แต่วันนั้นไม่ใช่วันของเราจริงๆครับ